สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในสวนปาล์มน้ำมันนะครับฝั่งนี้ ตอนปลูกไม่ก็ทำสับปะรดนะครับ แล้วก็หลังจากสับปะรดไปสี่สามปีสี่ปีก็ปล่อยรกนะครับ ไม่ได้มาดูแลมันต้นก็ยังเล็กนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะต้นใหญ่แต่ก็มีต้นใหญ่อยู่บ้างนะครับ อันนี้รุ่นเดียวกันนะครับวันนี้ ก็นี่รุ่นเดียวกันนะครับอ่าแต่ไม่เท่ากันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมไปเจอซองต้นนี้ครับโอ้โหแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับอยู่ไกลกันเลยครับต้นนี้นะครับ มีแต่ดอกตัวผู้ครับผมอ่าซึ่งมาดูต้นนี้ครับต้นนี้มีลายครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับอยู่ไกลกันนะป้าลูรังนะครับ ดินจะเป็นลูรังนะครับบนเขานะครับ เขาเห็นนี่ครับลูรังนั้นเลยครับ ปาล์มก็มีมั้งนะครับ นี่มีลายก็นี่นี่ปุ้ยไม่ถึงเหมือนกันตอนนี้ แต่มันไม่ถึงปุ้ยหรือเป็นไงโอ้แต่ดอกตัวผู้ก็เยอะนะครับโอ้ ได้ที่ว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้ โตช้ามากครับถ้าปล่อยรกนะครับปาล์ม ดูใบอ่ะดูที่ใบครับผมอาจจะได้รู้เพื่อนๆจะได้รู้กันว่าคาดทานอาหารเกือบจะทุกอย่างนะครับนี่ทางนี้เรื่องเลยครับแต่ยังไม่รู้นะครับตอนนี้ ตอนนี้สักต้นนะครับต้นนี้ก็ดูครับต้นไม่ใหญ่เลยครับนิดเดียว ก็มีลูกนะครับมีลูก แกรนหมดนะครับ เสียดายกล้องพอพอไม่ดูแลแล้วปล่อยให้ไม่ได้พ้นตอนราคาทุกพอมาเจอราคาแพงก็น้ำตาไหลกับป้อม โอเค นี่ก็อยู่ที่ ท่าแซะนะครับอำเภอสลุยเอ้ยตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับผม โอเคสวัสดีครับ